สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Genshin Impact นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Albedo Def เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค เราไปดู stat กันเลย พลังป้องกันอยู่ที่ สองพันสองร้อยสิบเจ็ด นะครับ Albedo เนี่ยจะเติบโตด้วยพลังป้องกันนะครับผม โอเค มาดู stat กัน อัตราคีอยู่ที่ หกสิบ ครับ ความแรงคีอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า ครับผม โบหินอยู่ที่ สี่สิบสามจุดแปด ครับอาวุธผมใช้เป็นอาวุธสามดาวนะครับ Harbinger of Dawn นะครับ perk คือเมื่อพลังชีวิตสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราคีจะเพิ่ม ยี่สิบแปด แต่ถ้าต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราคีนี้จะไม่มีนะฮะ artifact ผมใช้เป็น สอง ดินครับ ซึ่งเพิ่มโบนัสความเสียหายหิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เน้นไปทางเอ่อ def เปอร์เซ็นต์นะครับมาฮะนาฬิกาทราย def เปอร์เซ็นต์นะฮะถ้วยผมใช้เป็น def เปอร์เซ็นต์นะฮะ บางคนก็ใส่เป็นถ้วยหินนะครับผม โอเค กลุ่มดาวศูนย์นะครับพรสวรรค์อยู่ที่หนึ่งเก้าหกนะครับ นี่ครับความเสียหาย skill ที่ สองพันยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ สองร้อยสิบเจ็ด ระยะต่อเนื่อง สามสิบ วินะครับ cooldown skill สี่ วินาทีเห็นหลักๆประมาณนี้ชงหลี่ก็เอามาทำสันพ้องหินครับ เพื่อลดเกาะ เสียงหลิ่งครับ เอามาเพื่อใช้เอ่อเห็น damage ได้ง่ายขึ้น ต่อที่เบเน็ตครับ เหมือนกันครับผม เอามาลบมอน โอเค ไปลุยกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะฮะเราต้องเอ่อกางโล่ก่อนนะฮะ
Come into being.
Stabilize. Yeah. Yeah.
หมื่นเจ็ดครับ หมื่นเจ็ดครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาอีกสักสองชุด มาครับ
Burst forth.
Solidify.
หมื่นหกครับผม หมื่นหกครับหมื่นสี่นะครับ อีกชุดหนึ่งนะ โอเคมาแล้วครับ เจอมอนแล้ว มา
Burst forth.
ปึ๊บหมื่นแปดนะครับ คีคีจะอยู่ที่หมื่นแปด หมื่นแปดครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเอ่อเป็น เป็นโจรกันบ้างกองโจรนะครับ โอเคถึงกองโจรแล้วครับไป เข้าดันไปลุยกันเลย พอเป็นอย่างนี้เราต้อง เอ่อ วางเสากับวางพื้นไว้ก่อนนะครับแล้วค่อย ค่อยเปิดมอนนะ
Come into being.
เพราะว่ามันจะได้โดนเลยนะฮะ
Quake!
บางทีเดี๋ยวมันไม่ติดนะฮะ
Are you here to play with me?
Gather!
กลางที่หลังได้ครับ
Live!
หมื่นห้าครับ
Ha! Ha!
หมื่นสี่ครับ
Come into being!
หมื่นห้าครับ
Witness my great undertaking! Live!
I'd amuse me.
Freeze! Burst forth!
Over here!
Solidify!
ฮะ
Come into being!
ได้โดน damage เยอะ
Let me amuse myself a little.
Live! Feel this ancient power!
หมื่นห้าครับ
Burst forth! Freeze! Come into being!
หมื่นหกครับ โอเคกองจอยเรียบร้อยเดี๋ยวเราไป ลองลุ้นการกันบ้างนะฮะ มาเจอข้างนอกครับ มาถึงลุ้นการแล้วครับ ไปเลย
Live!
หมื่นห้าครับ เปิดที่หมื่นห้านะครับ
Come into being!
หมื่นห้าครับ หมื่นแปดครับ
Burst forth!
หมื่นแปดครับ โอเคเดี๋ยวเราลองไป ลองกับบอส ดอกไม้น้ำแข็งดูมั่งนะครับ ที่เอาไฟมานี่เอามาเพื่อล้มเลยนะฮะล้มบอสน้ำแข็ง เราจะได้กางโล่วางของได้ทัน
I'm going in! Let's light it up!
โอเคล้มแล้วฮะ
Gather! Live!
หมื่นห้าครับ
Come into being!
หมื่นห้าครับ
Huh, adventure time!
ปึ๊บ
Let's light it up! Yeah!
Let's light it up!
เรียบร้อยครับล้มอีกแล้ว
Teamwork is dream!
ไม่รู้จะกระทืบเท้าทำไมนะฮะ หมื่นเจ็ดเก้าร้อยครับเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราลองไปลองกับบอสรายสัปดาห์ดูบ้างนะ เจอกันเลย ครับ
Quite hard to come by. Well then,
ต้องวาง
amuse me. Surrender is a valid option. I promise I'll be gentle.
หมื่นสองครับ
Possible,
หมื่นสองครับ
fine opportunity.
หมื่นเจ็ดครับ
Cowering already?
Come into being! Yeah!
Poor timing.
หมื่น ห้าครับโอ้
You've made some progress. Guess I should take you more seriously.
Stabilize! Moment of birth!
Raging tide!
Live!
หมื่นหกครับ
Quake! Burst forth!
ถ้าเรารีบวางจะเห็นไหมครับว่าเสามันจะหายไปนะฮะ
Come into being!
ต้องวางต้องเล็งครับต้องเล็ง สุดยอดมากนะ
Burst forth!
Eat this!
หมื่นสี่ครับ
Race you nice and spicy!
Live!
ต้องวางดีๆนะครับนี่ไม่ติดนะฮะ หมื่นสี่ครับ
Guoba, get them!
Let's light it up!
Burst forth! Yeah!
ยืนสาวเรายืนกับสาวเรานี่เสร็จเราแน่นอน
Feel this ancient power! Yeah! Burst forth!
นี่ครับหมื่นห้า โอเคเดี๋ยวเราลองไป ลงดันเจียนกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนตัวละคร หนึ่งตัวนะครับเป็นธาตุลมนะครับเพื่อจะ ให้มอน อาบิทเมดในนั้นตั้งท่ากันเองแล้ว ล้มไปนะฮะ
All right,
เราจะได้ใช้
let's head off.
skill ได้ง่ายๆรอบนี้เราต้องล่อให้เขามาใกล้กันก่อนนะครับถึงเราจะทำแบบนั้นได้นะครับค่อยวางค่อยวางเสา กับดอกไม้นะครับ เรากางโลกกันไว้ก่อนเลยฮะ ว้ามาแล้วหนึ่งตัวนะฮะ ต่ออีกตัวหนึ่งฮะ
Clouds high, the birds call!
ให้เขาลบล้างกันเองครับ
Time to go.
โอ้ยติดติดติด
Solidify!
Let's light it up!
ผมแล้วครับ
Solidify! Come into being! Live!
สองหมื่นสองครับ
Solidify! The wind knows me.
เดี๋ยวทำลายกอก่อน นะฮะ
This is order. Witness my great undertaking! One with nature. Burst forth!
เคยล้มแล้วฮะ เราดูผลงานเลยครับ
Come into being!
ห้าพัน สองหมื่นห้า โอ้ my god แรงมาก โอเค เดี๋ยวเราลอง ไปกินยาเพิ่มแรงคิดกันครับ
Live! Solidify!
กดโล่ก่อนครับ หมื่นสี่ครับ โอเคถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมากินยากันเลยนะฮะ ตัวแรกที่เราจะกินเป็นยาตัวนี้ครับ ที่ให้อัตราคีและแรงคีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สามร้อย วินาทีนะครับ กินเข้าไป โอเค แล้วก็มาเป็น โบนัสความเสียหายดินนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลา สามร้อย วินาทีเช่นกัน แล้วก็จะเป็นเอ่อ นี่ครับ เพิ่มพลังป้องกันนะครับสมาชิกทั้งหมดนะฮะ เป็นตัวนี้นะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค ไปลุยกัน
Come into being!
เหมือนเดิมครับ วางพื้นก่อนนะฮะ
Live!
กลางโล่ครับ ปุ้ม เอาไปต้องมาตีครับ หมื่นเก้าครับ
Come into being!
I got careless. The wrong test subject.
โอเค เดี๋ยวไปลองกับ ลุงกาดดูบ้างนะครับแบบกินยาเนี่ย เอาละครับเราจะลุงกาดแล้วนะครับ ไป ตื่นแล้วครับ ของ พื้นครับ
Burst forth!
วางเสาครับหมื่นห้าครับ
Solidify! Live!
สองหมื่นหนึ่งครับ สองหมื่นหนึ่ง
Come into being!
สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่ โอ้ นะครับจะลงการแล้วนะครับผม เราจะโดนใส่เลยฮะ โบเฮดช็อต กลางโลกก่อนเลยครับ เบโน่ตัวเดียวครับลุยได้ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหนึ่งครับ
Burst forth!
นี่ครับสองหมื่นสี่ โอเคเดี๋ยวเราลองไปเอ่อลองกระชายดูนะ
This opportunity is quite hard to come by.
เหมือน เดิมครับลดเกาะก่อนเลย ฮะ
Well then, amuse me.
ลดเกาะก่อนเลยฮะ
Surrender is a valid option. I promise I'll be gentle.
สองหมื่นสองครับ สองหมื่นสองครับ
Live! Feel this ancient power!
You've made some progress. Guess I should
Burst forth!
take you more serious.
สองหมื่นครับ สองหมื่นสองครับ โอ้แรงจัด
Come into being!
All you do is run.
สองหมื่นห้า เรียบร้อย ผมพลัง
Gather! Burst forth!
ขวาไม่ติดครับขวาไม่ติด อืม หมื่นหกครับ ผมพลังครับผมพลัง หมื่นหกครับ นี่ครับหมื่นหกครับวางที่เดิม นี่ครับ อืม โอ้ขอโล่หน่อยขอโล่หน่อย
Come into being!
นี่ครับ
Moment of birth!
บัฟหมดแล้วนะฮะ เดี่ยวนะฮะใส่เดี่ยวแล้วฮะตอนนี้ กางโล่ไว้ก่อนฮะ
Stabilize! Live!
ไปไกลเขาเลยโอ้ไม่ติดอ่ะ ใจร้ายที่สุด
Come into being!
นี่ครับหมื่นห้าครับ นี่ครับหมื่นห้า เรียบร้อย เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Albedo เดฟเปอร์เซ็นต์ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ นะครับและอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อน See you again next.